สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวมสามตัวบนแม่นๆนะครับ เทียบชนสองสูตรนะครับเผื่อท่านใดอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งสองสูตรก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ มาดูกันเลยนะครับผมสูตรแต้มรวมสามตัวบนนะครับเทียบชนสองสูตรนะครับ ถ้าลงสูตรเดียวท่านผู้ชมก็อาจจะเลือกไม่ถูกนะครับผมก็เลยลงเพิ่มอีกหนึ่งสูตร จะได้ตัวเด่นที่ชนกันนะครับได้น้อยลงนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักหมื่น บวกหลักสิบล่างนะครับบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกหลักสิบท้ายครั้งที่สอง บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองแล้วก็บวกสองคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสองมีตัวเลขสามตัวนะครับ สูตรที่สองใช้หลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง บวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง สามครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองบวกสี่ สูตรนี้ก็มีตัวเลขสามตัวเช่นกันนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับอาจจะย้อนหลังไปหลายงวดนิดนึงนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมรู้ว่ามันเข้าตั้งแต่งวดไหนนะครับ มาดูงวดแรกนะครับ สูตรที่หนึ่ง สี่ห้าเจ็ด สูตรที่สอง แปดศูนย์สี่นะครับตัวเลขมันเหมือนกันที่เลขสี่ นี่นะครับห้ากับเจ็ด แปดกับศูนย์ไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นงวดนี้เราได้เลขสี่ตัวเดียว นี่ถ้าเราลงสองสูตรมันก็จะได้ชนได้เหลือตัวเดียวนะครับ ถ้าลงแค่สูตรเดียวสี่ ห้า เจ็ดท่านผู้ชมเลือกไม่ถูกแน่นอนนะครับ ไม่รู้จะเอาสี่เอาห้าเอาหรือเอาเจ็ดดีแต่ถ้าลงสองสูตรเมื่อไหร่ ถ้ามันชนตัวเดียวแบบนี้ก็คือฟันธงเลยนะครับ ผลรางวัลงวดนี้ออกเจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ดแปดเก้าก็คือแต้มสี่นะครับ แต้มรวมสามตัวบนก็คือใช้หลักร้อย บวกหลักสิบแล้วบวกหลักหน่วยนะครับเผื่อท่านใดไม่ทราบนะครับผมแต่หลายๆท่านก็อาจจะทราบอยู่แล้วเนาะ เจ็ดนี่บวกแปดได้สิบห้านะครับ สิบห้าบวกเก้าได้ยี่สิบสี่ ก็ตรงแต้มสี่นะครับก็ถูก เป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับ สามสี่หกกับสามห้าเก้าชนกันที่เลขสาม ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออกแปดศูนย์ห้านะครับแต้มสาม ก็มาตรงเลยนะครับตัวเดียวเน้นๆเลย งวดถัดมานะครับเก้าศูนย์สองกับสองสี่แปด ชนที่เลขสอง ตัวเดียวนะครับ ได้เลขสอง ผลรางวัลออกศูนย์เก้าสามนะครับ แต้มรวมคือแต้มสองนะครับ ถูกเป็นงวดที่สาม งวดถัดมานะครับสามสี่หกกับสี่หกศูนย์ งวดนี้ชนกันอยู่สองตัวคือสี่กับหก ผลรางวัลออกหนึ่งเก้าหกแต้มหกนะครับ เข้าที่เลขหก งวดถัดมานะครับห้าหกแปดกับเก้าหนึ่งห้านะครับชนเลขห้าตัวเดียว ชนเลขห้าตัวเดียวนะครับ ออกห้าหนึ่งเก้านะครับแต้มห้านะครับเก้าบวกหนึ่งได้สิบบวกห้าได้สิบห้าแต้มห้า งวดถัดมานะครับหกเจ็ดเก้ากับสี่หกศูนย์ เลขหกนะครับตรงกันตัวเดียว นี่นะครับเจ็ดเก้ากับสี่ศูนย์ไม่มีนะครับ ได้เลขหก ตัวเดียวเน้นๆนะครับ ผลรางวัลออกสี่หนึ่งหนึ่งแต้มหกนะครับ ก็ถูกอีกนะครับ งวดถัดมานะครับสองสามห้ากับหกแปดสอง ชนกันที่แต้มสองตัวเดียว ผลรางวัลออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง แต้มสองก็เข้าเป้า งวดถัดมานะครับ สองสามห้ากับสามห้าเก้า ชนกันที่เลขสามกับเลขห้างวดนี้ชนสองตัวนะครับ ชนสาม กับห้า มาดูว่าจะเข้าตัวไหนนะครับ ออกหกห้าสอง หกบวกห้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เข้าแต้มสาม ก็มาหนึ่งตัวนะครับ งวดถัดมานะครับแปดเก้าหนึ่งกับหกแปดสอง ชนที่เลขแปด ตัวเดียว ชนเลขแปด ตัวเดียวเน้นๆนะครับ ผลรางวัลออกแปดเจ็ดสามนะครับเจ็ดบวกสามได้สิบ สิบบวกแปดได้สิบแปดแต้มแปด ก็เข้าเป้า งวดถัดมานะครับสามสี่หกกับสี่หกศูนย์งวดนี้ชนสองตัวอีกนะครับสี่กับหก ชนเลขสี่ กับเลขหก อาจจะย้อนหลังให้ท่านผู้ชมดูหลายงวดนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันนะครับผม เก้าเจ็ดศูนย์คือเลขที่ออกเก้าบวกเจ็ดได้สิบหกนะครับ เข้าที่เลขหก เข้าที่เลขหก งวดถัดมานะครับห้าหกแปดกับเก้าหนึ่งห้านะครับ เลขห้า คือตัวที่ชนนะครับหกแปดเก้าหนึ่งไม่เหมือนกัน วันนี้ได้ตัวเดียว เลขห้า ผลรางวัลออก เก้าศูนย์หกนะครับเก้าบวกหกได้สิบห้า แต้มห้า ก็ถูกต้อง มาดูงวดถัดมานะครับผมเจ็ดแปดศูนย์กับ สี่หกศูนย์ ชนที่แต้มศูนย์ ตัวเดียว ชนที่แต้มศูนย์ตัวเดียว ผลรางวัลออก ศูนย์หนึ่งเก้านะครับหนึ่งบวกเก้าได้สิบแต้มศูนย์ ก็เข้า งวดถัดมานะครับสองสามห้า กับหกแปดสองนะครับ ตัวเลขที่ชนกันคือเลขสอง ชนกันเลขสองตัวเดียว รางวัลออกเก้าศูนย์สามนะครับ เก้าบวกสามได้สิบสองแต้มสอง ก็มานะครับ ก็เข้าอีกนะครับ แล้วก็งวดถัดมาหนึ่งสองสี่ กับหนึ่งสามเจ็ดนะครับ ผลรางผลรางวัลงวดนี้มันออกสองเจ็ดสองเนาะตัวที่ชนนะครับเลขหนึ่งตัวเดียวเห็นไหมครับ เลขหนึ่ง สอง สองสี่สามเจ็ดไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นงวดนี้ได้ตัวเดียวคือเลขหนึ่ง ผลรางวัลออกสองเจ็ดสอง สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าก็สิบ สิบเอ็ดแต้มหนึ่ง ก็มานะครับนี่ สูตรนี้สถิติ แจ๋วมากนะเดินดีสุดๆเลยนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ลุ้นสูตรนี้ให้มันมานะครับมาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่หนึ่ง หกเจ็ดเก้าสูตรที่สอง เจ็ดเก้าสาม งวดนี้ตัวเลขชนกันอยู่สองตัวคือเลขเจ็ด กับเลขเก้า ตัวใดตัวหนึ่งในสองตัวนี้นะครับจะมา เจ็ดกับเก้า มาดูผลรางวัลที่ออก แปดเจ็ดสองนะครับแปดบวกเจ็ดได้สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เข้าที่แต้มเจ็ด เข้าที่แต้มเจ็ด สถิติ ย้อนหลังนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับสิบห้างวดนะครับ แต่นะครับสูตรที่หนึ่ง มันจะเข้ามากกว่าหนึ่งงวดสูตรสูตรที่สองเข้าตั้งแต่งวดนี้ แต่สูตรที่หนึ่งเข้า มากไปกว่าอีกหนึ่งงวดนะครับ ท่านผู้ชมไปลองคำนวณย้อนหลังดูได้เนาะสูตรที่หนึ่งจะเข้าก่อนหน้า เข้าตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งศูนย์หกนะสูตรที่หนึ่ง เอาเดี๋ยวมาดูแนวทางงวดใหม่นะครับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับว่า แต้มรวมสามตัวบนทั้งสองสูตรจะคำนวณได้เลขอะไร แล้วจะชนตัวไหนจะชนสองตัวหรือจะชนตัวเดียวนี่หลายท่านอยากจะรู้นะครับ มาดู สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักหมื่นนะครับเลขหก บวกหลักสิบล่างเลขสามบวกร้อยหน้าขั้นที่หนึ่งเลขห้าบวกหน่วยหน้าขั้นที่หนึ่งเลขเก้า สองครั้งเก้าเก้าสิบแปด บวกหลักหน่วยหน้าขั้นที่สองเลขแปด บวกสิบท้ายขั้นที่สองเลขเจ็ดบวกหน่วยท้ายขั้นที่สองเลขสี่บวกสองคงที่นะครับ หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกสิบแปดได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกแปด สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดบวกสี่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามนะครับ ได้เลขสามตัวแรก สูตรบวกหนึ่งบวกสอง สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก ได้สาม สี่ หกนะครับในสูตรที่หนึ่ง อันนี้ก็สูตรหน้าไปแล้วนะครับเดี๋ยว ขึ้นหน้าใหม่เลย สูตรที่หนึ่ง สาม สาม สี่ หก มาดูสูตรที่สองนะครับว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ใช้หลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเก้า มาบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองเลขหก มาบวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองเลขเจ็ด มาบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง สามครั้งนะครับ สาม สี่ สิบสอง ก็บวกได้เท่าไหร่ก็เท่ากับเลยนะครับ เก้าบวกหกได้สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็เป็นสามสิบสี่นะครับ ได้เลขสี่ตัวแรก สูตรบวกสองบวกสี่ สี่ ห้า หก หกบวกสี่ได้สิบได้ศูนย์ สี่ หก ศูนย์นะครับ สูตรนี้ได้เลขสี่ ได้เลขหก ได้เลขศูนย์ ตัวเลข เหมือนกันอยู่สองตัว คือเลขสี่ กับเลขหก ท่านผู้ชมคิดว่าสองตัวนี้จะมาตัวไหนนะครับ คือหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย สามตำแหน่งนี้บวกกันนะครับอันนี้อันนี้ร้อย อันนี้สิบ หน่วยนะครับบวกกันแล้วจะต้องได้เท่ากับแต้ม แต้มสี่ หรือแต้มหก สองแต้มนี้ตัวใดตัวหนึ่งท่านผู้ชมก็ ลองเอาหลักร้อยที่ตัวเองชอบ วางไว้ลองเอาตัวหลักร้อยหลักสิบวางหลักหน่วยวางลองบวกกันสามตำสามตำแหน่งนี้แล้วจะได้แต้มสี่แต้มหกไหม นะครับถ้าได้ ก็อาจจะมีโอกาสมานะครับถ้าสูตรทั้งสองสูตรมันเดินต่อนะครับผมย้ำว่า ถ้าสูตรมันไม่หลุดซะก่อนนะครับสองตัวนี้มาแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดหรือหลุดทั้งสองสูตร มันก็อาจจะเป็นตัวเลขอื่นก็ได้นะครับตรงนี้ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับ ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกตัวไหนนะครับ ตรงนี้ผมก็เอามาลงไว้ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับแบ่งปันสูตรเด็ดๆเอาให้กันดูนะครับใครชอบก็ลองนำไปใช้นะครับ สูตรก็ไม่ได้หวงนะครับ แจกฟรีทุกสูตรนะครับแจกฟรีทุกสูตร อยากได้ต้องเข้ามาดูเอาเองนะครับอยากได้ต้องเข้ามาดูให้เองลงให้ทุกวันนะครับลงให้ทุกวันใครจะนำสูตรไหนไปใช้งานก็ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าสูตรที่ลงและถ้าสูตรที่ผมลงให้ท่านผู้ชมแล้วมันเดินต่อแล้วมันเข้าทำให้ท่านผู้ชมถูกนี่ผมก็ดีใจนะครับ ก็ไปรอลุ้นในวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วกันเนาะว่าสี่กับหก จะมีไหมนะครับในแต้มสามตัวบนหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับ สูตรเอาไปเทียบกับสูตรสามตัวบนแปดชุดตรงก็ได้นะครับมันตรงกันอยู่นะมีตัวเลขที่ตรงอยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผม เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ